ผักชู
โอ้
บายอามาเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ว่าเขียน ใช่ ใช่ ใช่เลยอย่างนั้นหรอ
<laughs> ผักรากชู นี่เป็นแกงอ่อม นี่เป็นใบชูนะคะ นี่เป็นไข่พะโล้นะคะ น้าบีทำนะคะ นี่แม่เรานะคะ
แม่ครัวอะ
แม่ครัว แม่ครัว ระหว่างนี้เราจะตอกไข่ลงไปนะคะ ยังค่ะ ตอกแล้วค่ะ ตอกไข่ไปหนึ่งฟอง แล้วก็อีกฟองหนึ่งนะคะ รสชาติจะอร่อยมากๆ เลยนะคะ
รสชาติไม่กลมกล่อมนะคะ
<laughs> เผ็ดอย่างเดียวเลยค่ะ
ฝีมือแม่เผ็ดอย่างเดียว เน้นเผ็ดอย่างเดียว อย่างอื่นไม่เน้น
นี่คือใบชูนะคะ
เมนูชูอ่ะ
ใบชู ใบชู นี่นะคะ เพิ่มสีสันนะคะ พอละแม่ พอละ เยอะไปละ
ไม่สวยไม่งั้นเนี่ย
นี่ค่ะ ดูน่ากินขึ้นมาเลยนะคะ พอเราใส่ใบชูเข้าไปนะคะ เราจะผัดสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสุกแล้วจะมาชิมให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ บ๊ายบายค่ะ